สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 2 ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่น 2 วิ่ง 2 รูด 2 นะครับเจาะไม่มานะครับผลก็คือ 4 5 2 กับ 05 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าวิ่งเข้าอยู่ที่เด่น 7 วิ่ง 7 รูด 7 นะครับก็มาเข้าเจาะตรงๆอยู่ที่ 73 นะครับ ผลก็คือ 9 7 3 กับ 35 นะครับถ้าท่านผู้ชมกลับหัวนะครับ 6 กับ 9 ก็ แตกอยู่นะครับถ้าท่านผู้ชมกลับหัว 6 กับ 9 นะครับ ส่วนฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ก็มาอยู่ที่ตัวรองนะครับวิ่ง 6 รูด 6 นะครับก็มาเข้าเจาะตรงๆอยู่ที่ 60 นะครับผลก็คือ 637 กับ 60 นะครับ ส่วน ฮานอยพิเศษนะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ 0 7 6 5 8 2ครับ วันนี้เลขไม่ชนกันอาจจะเยอะนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะให้เด่นอยู่ที่ 0 นะครับรอง 7 จับคู่ 02 05 06 07 08 72 75 76 78 62 65 68 52 58 แล้วก็ 82 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ 670 582 5 7 0 8 7 0 ก็6 7 8นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ 4 1 0 5 8 2นะครับ ก็จะให้เด่นอยู่ที่4นะครับเด่น4รอง1จับคู่ 4 0 4 1 4 2 4 5 4 8 1 0 1 2 1 5 1 8 0 2 0 5 0 8 5 2 5 8 แล้วก็8 2นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ0 1 4 0 1 5 5 8 2 5 1 4 5 4 8 ก็8 1 2นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP เลขเด่นในตารางนะครับ 7 กับ 4 นะครับ เด่นอยู่ที่ 7 ตัวรอง 4 จับคู่ 70 1 73 74 75 76 40 41 43 45 46จะมีตัวกันอยู่ที่ 01 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ 0 7 4 1 7 4 3 7 4 4 7 4 5 7 4 ก็ 6 7 4 นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ2566แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ